เอามาอีกเรื่องหนึ่งที่บ่ควรมองข้ามนั่นก็คือเรื่องของสิทธิ์ของเฮาในการดูแลรักษาสุขภาพนะครับสำหรับเรื่องของ สิทธิ์ต่างๆเองเนี่ยมันอาจจะมีข้อมูลต่างๆอาจส่งเข้ามาให้เฮาได้เห็นมีการที่จะอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับเพราะว่าเราอาจจะให้เบอร์กับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกันไว้
ครับ อืม ครับ
ล่าสุดครับ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เพิ่นออกมาเตือนพี่น้องประชาชนสักหน่อยหนึ่งครับให้ระมัดระวังเรื่องของ SMS ที่มีการให้อัปเดตข้อมูลของเจ้าของนะครับเกี่ยวกับของบัตรทองตอนนี้อย่าไปหลงเชื่อนะครับมีข้อมูลมาปั๊บอย่าหลงเชื่อเพราะว่าอาจจะมีการขอนะครับเอาข้อมูลนี่ไปใส่เรื่องของการโจ
อืม
รกรรม
ครับ
ของมิจฉาชีพนะครับระวังกันให้ดีเรื่องราวเป็นอย่างไรติดตามจากอ้ายแคนบอกข่าวครับ
มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
พี่น้องครับอ้ายแคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวตัวพี่น้องเด้อพี่น้องครับวันนี้อ้ายแคนเตือนอีกแล้วครับพี่น้องครับอย่าหลงเชื่อข่าวลือในสื่อออนไลน์มีการเผยแพร่ข้อความว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติส่งข้อความ SMS ให้พี่น้องแจ้งอัปเดตข้อมูลบัตรประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือบัตรทองให้เป็นข้อมูลปัจจุบันบ่เช่นนั้นแล้วสิถูกตัดสิทธิทันทีครับได้มีการตรวจสอบไปยังสปสช.กระทรวงสาธารณสุขพบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลปลอมพี่น้องสปสช.เพิ่นบ่เคยโทรหรือว่าส่ง SMS สอบถามข้อมูลส่วนบุคคลพี่น้องอย่าหลงเชื่อคลิกลิงก์ที่แนบไปกับข้อความ SMS เพราะมีความเสี่ยงอาจสิถูกแฮกข้อมูลส่วนบุคคลและก็ข้อมูลทางการเงินหรือว่าอาจสิถูกหลอกล่อโดยวิธีการต่างๆโดยสิทธิบัตรทองนั้นเป็นสิทธิการรักษาขั้นพื้นฐานสำหรับคนไทยทุกคนบ่มีการตัดสิทธิใดๆทั้งสิ้นครับมีแต่การเปลี่ยนไปใช้สิทธิอื่นเช่นถ้าพี่น้องรับราชการก็เปลี่ยนจากใส่บัตรทองมาใส่สิทธิสวัสดิการของข้าราชการหรือหากเขาทำงานในบริษัทเอกชนกาสีใส่สวัสดิการของประกันสังคมเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพี่น้องสงสัยนี่ติดตามที่เว็บไซต์ www.nhso.go.th หรือโทร1330ครับมื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ